สวัสดีครับ กับช่อง nattichai Chanel ครับ ออกไปเบิ่งรถ 50 แรงมหินทราครับ ส่งไปได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ มื้อนี้ออกไปเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งครับผม เบาๆ จอด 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 ชิดซ้าย เลยแล้ว <laughs> เลยบ้านลูกค้า คือมิดแท้เนาะ อีพ่อข่อยคือบ่เห็นมอเตอร์ไซค์เนาะ ไปไสเนาะ
อยู่นาพุ้นเนาะ มีรถไถแล้วเนาะ
เพิ่นมีนาอีหลีเด้ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนน้อยอยู่นาเด้
รถก็คือบ่อยู่
รถอยู่ทางหลัง เบรก เบรก ประตูเปิดอยู่เด้
เปิดสิ
นี่
แสดงว่ามีคนอยู่
เห็นไหม เพราะว่ามีผู้ป่วยติดเตียง เอา ไปไสเนาะ
รถกระบะออก
เอา คือมีรถใหญ่ ตรวจเช็ครถให้ลูกค้า เปิดสวิตช์ ลูกค้าแจ้งสวิตช์เวลาเข้าโฟร์วีลแล้วไม่มีไฟโชว์ เปิดเครื่องใหม่ๆ ไฟโชว์ขึ้นครับ แต่ว่ามันก็ดับไป แล้วก็เวลาเรามาสับนะครับ อันนี้สับเนาะ อันนี้สับไปข้างหน้านะครับ ไม่ติดนะครับ ดึงมาข้างหลังนะครับ มันต้องติดปะ มาข้างหน้ามันต้องติดเนาะ นี่ก็ไม่ติดครับ อันนี้อยู่ในตำแหน่งที่สี่ล้อไม่มีไฟโชว์ อันนี้ต้องมีไฟโชว์ เราผลักมาปุ๊บ มันต้องมีไฟโชว์โฟร์วีลด้านหน้า หน้าปัด ตอนนี้ไม่ขึ้นครับ โอเค นี่คือปัญหานะครับ แล้วก็เราจะแก้ไขปัญหาโดยลองเอาสวิตช์ตัวใหม่มาใส่ดูนะครับ นี่เป็นสวิตช์ตัวใหม่ อันนี้เป็นคลิปต่อนะครับ หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับ ปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับ ที่ไฟขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตอนนี้คันโยกอยู่ที่ด้านหลังนะครับ ก็คือมันเตะตัวเซ็นเซอร์อยู่ มันจะไม่ อันนี้นะครับ มันจะไม่มีสัญลักษณ์ขึ้น นี้เราอันมาข้างหน้านะครับ เพื่อให้มันขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็ให้เซ็นเซอร์หน้าปัดขึ้นนะครับ นี่ โอเค เปลี่ยนแล้วปกติครับ ขึ้นครับ ก็ปัญหาอยู่ที่เซ็นเซอร์นะครับ ก็เคลมเซ็นเซอร์ตัวใหม่ให้ครับ
เรียบร้อยมั้ย
เรียบร้อยครับผม
คนละไง
โทรหากับบรับเว้ย
ในโทรศัพท์มันบ่นั่นนะ
มาแล้วครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้มาเปลี่ยนเซ็นเซอร์สวิตช์ ไฟโชว์ ขับเคลื่อนสี่ล้อให้ลูกค้านะครับ ก็ยังไม่ได้ทำงานอะไรมากครับ ก็รถได้ 10 ชั่วโมงครับ ขับอยู่แถวๆนี้แหละครับ โอเค วันนี้เราก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ ก็แวะมาเยี่ยมเยียนลูกค้า เดี๋ยวไปสถานีต่อไปครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามา ดูคลิปวิดีโอของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ